บัดน,นี้เป็นครั้งที่37ตรงกับวันที่16เดือนธันวาคมพศ2 5 6 8ข้าพระเจ้านางสาวพัฒวาลลัตบุญเกษตรชัยขอเป่งวาจาสัทยาภิพุธทธมนตถวายเป็นพุธทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจรารยบูชาแด่องค์พระเขวมปฏิเทวระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุ่หลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทางคู่บาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนา ในการสวดสัทยายของข้าพเจ้านี้ขอรุภาพคุณพาณาตาไครูบาอาจารย์และเทพเท,เทวดาทั้งหลายโปรดจงดนบันดาทให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนม์ต่อไป บวสวดชุมนุมเทวดาสามันตาจาักรวาเรสุหัตคันฉันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชัสสุนันตุสักขโมขะถังสักเคกามีจารุเปคิริสีขารัตเตจันดเดิเควิมาเนทีเประเทจักคามีตัดดุวนาคาหานีเคหะวัตถุมหิเคเตภูมาจันตุเทวาชารัทราวิสเมยยากันทัพพนาคาดินทันตาสันติเกยังมมนีวาดาวะจานังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสวนากาโรยัมปาทันตาธรรมสวนากาโรยัมปาทันตาธรรมสวนากาโรยัมปาทันตาบทสวดนามกาสิทธิคาถานาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสดสัจจกิริยาคาถานาที่เมสานังอัญญ์พุตโทเมสานังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะสดทีมีโหตุสปัฏฐานาที่เมสานังอัญญ์ทำโมเมสานังวะรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสดทีมีโหตุสปัฏฐานาที่เมสานังอัญญงสังโคเมสานังวะรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสดทีเมโหตุสปัฏฐา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาติกาคาถามหาการุณิโกนาโถตายสัพพานินางปุริตวะบรมีสัพพะปโตสภุทิมุตตมังเอเตนะสัจจวาชนะมโหตุสภูปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพานินางปุริตวะบรมีสัพพะปโตสภุทิมุตตมังเอเตนะสัจจวาชนะมโหตุสภูปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพานินางปุริตวะบรมีสัพพะปโตสภุทิมุตตมัง เอตนาสจาวาชนะมหนตุสภูปัทถวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมายังภควาสเกสุวิหารติกกปิระวัตุสมิงมหาวเนมัตาพิคุสังเคนะสัตถิปัญจามิภิกขุสัตหิสัพเพเหวาอรหันตหิทัสหิตจารุกาทัสหิเทวตาเยโพเยนะสันนิเบตาหุนติภควันตังทัศนาพิคุสังคันจารโคตุนานสุทวัสกายการัง เทวนางเอตตโหสีอยางโขภควาสเกเตโุวิหารติกับปีระวัตุสเมฆมหาวเนมหาตาพิคุสังแคนาสัถิปัญจามเดหิตพิคุสถเดหิสัพเพเหวะอรันเดหิทัสสหิตจารูกาธตหิเทวตาเยโพยนาสันนิใบตาโหติภควันตังทัสนาพิคุสังคันจะยันนูณเมยัมปิเยนะภควาเดนุปัสสังกเมยามาอุปัสสังกมิตวาภควาโตสันติเก ปัญเจกคาถาภาเสยามัติอาตโคตาเทวตาเสยทาปินามาพะวะบริโสดสมชิตังวาภาหังภาษาเลยะภาษาดิตังวาภาหังสัมมิเชยยเอวะเมวะสุทธวาเสสุเทเวสุอันตัปหิตาภควัตโตปุรโตปุระหังสุอาตโคตาเทวตาภควัตตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาถังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวัตตาภควัตโตสันติเกอิมังคาถังอาาสิมหาสัมโยภวานสัมิ เทวกายาสมาคตาอาคาธรรมมหิมังธรรมะสมยังทักิตาเวะอปาริตตสังคันติอตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคดังอาปาสิตตนาลิโกสัมมาทหังสูงจิตดังอัโนชุกามะขังสุสาราทีวาเนตานิคาเหตวาอินเสยเนรคันติปันธิตาติ อตตโขพระราเทวตาพระควัตโทสันติเกอีมาคาถัง,าางอภาสิิเชตวะขีรังเชตวาบริคังอินทัขีร,รังโอหัจมะเมชาเตจรันติสุทธาพิมาจะคุมตาสุนตาสุสูณคาติ อตโคพระเทวตาพระกวัตโตสันติเคยิมังคาทางอภา,าสิเยเกจิพุทธทางสนัาคตาเสนาเตคมิสันติอภายผู้มีปหายมนุสังเทหังเทวากายังปริปุเรนสันติติอัตโคพระกวาพิควงมันติสิเยพูยนาพิกคเวทัศส,สุขโูกาทัสสูเทวตาสานิเวตาโหติทถาคา ทศานพิกุสังคันจะเยปิเตพิกเวเหตุสูงอดทิตธรรมทานังอันตุสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภักขวันตานังเอตัประมายวเทวตาสันนิพิตาเหตุสูงเสยยถาภีมไมหังเอตารหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติยานาคาตาทานังอันตุสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภักขวันตานังเอตัประมายวเทวตาสันนิเิทาพวิสันติเสยยถาภีมไหังเอตาลหิอจิคิสามีพิกเวเทวกายานัง นามานิเกติจิสามิภิกขเวเทวากายานะังนามานิเทจิสามิภิกขเวเทวากายานะังนามานิตังสัทธะสัตุกังมนาสิครุตะภิสิสามิเตเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภะคะวะโตปัจโสสุภะคะวะเอตัทวโวจะเซโรกามนุสกัสสามิยถาภุมมาตาสิตาเยสิตากิริขัพคะภัง ปหิทต,ตาสมหิตาภูธูสิหาวาสัสรินาโรภันสปิสังคุโนโอทาตามนาัสาสุถาวิปัสันนมานาวิราเพียโยปันจัสเตตาวะวันเนกปีรวัทเวตัตโตอมีสัทธาสวกเกสนเนรเตเท,ทตวกายาภิกันตา เดชนาถภิกขโบเตจาตตาปมกกรุงสุตวาพุทธศาสนาเตสังปตุระหุญาณังอามนุสานัทสนังอับเปเกสตาแมทคุสัสสังอัตตสตดิงสตังเอเกสานังอามนุสานามัทสุงอับเปเกนันต์มาทคุงทิสาสัพพาพุทธาหุงตันจัสัพพังอภิญญายะปวคิดว่าจากโคมาตะโตนิสัทธาสาวกเสเนะเตเทวากายาภิกันตาเตชนาถภิกโค เยวหังกิตติสามิคิราญยนุปปัสโซสัตตาสหัสยักขาภูมากาภิรัตวะอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยะสัสีโนโมทัมมาภิกขโมภิกุนันสมิติงว่านัสัสหาสหมาวัฏยาคขานาทวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยะสัสีโนโมทัมนาภิกขโมภิกุนันสมิติงว่านัสัตตาคิรติสหัสายาคขาทวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยะสัสีโน โมธาราภิกมโมพิคุณันสมาติงวะนัมอิเจเตสุราสาสายค่ะนาทวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวันหาวันโตยัสสีโนโมธาราภิกมโมพิคุณันสมาติงวะนัมวิสาเมดาปัจจสตายาค่ะนาทวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวันหาวันโตยัสสีโนโมธาราภิกมโมพิคุณันสมาติงวะนัมคุมพิโรราคกฮิโกเวปุระสสานิเวสนังพิญโยนางสตักสสังยาคานังเวรุปัสติ กุมเพโลรัชคิโกโสมปะคาสมิติวนังปุริมาจัติสังราชาทาตรัตโปัสสาสติคันธ์ทัพผานังอธิปติมหาราชาเันโศภุตตาปิตัสสะพโมทันามะมาภาริมันโตชุติมันโตวนนาวันโตยัสสีโนโมทัมนาภิกขมุภิกุนังสมิติวนังทักขิรจัติสังราชาวิโหูตัปปะภาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายันโสภุตตาปิตัสสะพโมทันามะมหาภารา มันโตชุดดมันโตวะนะวันโตยัสิโนโมธรมาพิกมุงพิคุณันสมิติงวะนังปัจิมจัตทิสังราชวิรูปโคปัสสสตินางขานังอาทิปฏิมหาราชายัสสุปุตตาปิทัสสะพโมทานามามาพลายที่มันโตชุดดมันโตวะนะวันโตยัสสโนโมธรมาพิกมุงพิคุณันสมิติงวะนังอุตตรจัตทิสังราชากุบเวโรทัสสาสติยักขานังอาทิตปฏิมหาราชา ยะทิโสปุตตะปิตาสะพโมธนามามาภระอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตทัสสินโมทมาภิกขโมภิกขุนัสัมมิติงมนังปุริมาทิสังทารถุทักเกยร์วิรุทธะโกปาชิมาวิรูปะโคโกเบโลุตระังทิสังตตารุเตมาราชาสมันตะโรทิสาทันทารัปนาทังสุวะเนกเปรวัตเเวเตสังมายาวิโนทัสาอาคูวันจานิคาสธามายากุเตนูเปเกนโนวิภุจักภูโตสาจันทโนกามาเชโตจากิกโนมันท เทวสูตรโทจามาตถลิจิตาเซโนจักันทัพโภนาโรชาจันโงสภูอาคูปัญจสิโคเจวติพุรุสุยวัชสาเอเตจันเยจัลชนโนคดัปภาลาชุภีมูธมาภิกมงภีคุนันสัมมิติงวะนังอาถาคูณภาษานาคาเวสราสาราสหตัชกากรรมภระสทราชาคูปายคาสาริภิยามุนาทัตละทาจะอาคูนาคาเวสเโนเอราวันโนมาโคศปะคาสัมมิติงวะนัง เยนะคาพระเชษาสารันติทิพาธทิชาปักขิวิสุทธาจักขูเวหายาสาเตวนามัชปตาจิตราสุปนัยดิเตสานามัง อภายนตานาคาตาชานามัสสุปันโตเขวมักะสิพุทโธสันหาหิตวจาริปปาวะหายนานาคาสุปนะสารมกังสุพุทธังชิตาวัชระหัตเทนะสมุทังอัศรสิตาปัตตุรวาสวัสดเสตยิทิมันโตยเสโนฆราคันฉังพิสมะอสศรธานเวคสาเวปจิตติสุติจะมหาราโธนะมุจิสักสตันจักผลิพุตตนาสัพเพเวโรชนามาคาสันหหิตวะพระลิเณนัราหูปัตถามุปาคมงสมโยธน านพันทันเตชพิกุนะสมาธิิงวะนาอาปูจาเทวะปัตวีจัรเทโชวะโยตธาคโมมวัุนาวัตุนาเทวะสองโมจาจะสาสะเมตตากรุณากาิกาอรคูเทวายัสสิโนทัศเรตัสาทากายาสัพเพนาทวันิโนที่มันโตชุติมันโตวนางวันถึงสสิโนโมธมาพิกขโมพิกุนะสมาธิิงวะนา เวทูจัตเทวาสลีจัอสมาจัตทวเยมะทศสูปานิสาเทวาจันทามคูปุระคิตาทศสุปานิสาเทวาสุยามคูปุระคิตานักขันิปุระคิตวะอาคุมัทวะดากาวาสุนังวาสโบเสซธุสโภปะปินทัตโถทสเสสสธากายาสพเพตนาตวานิโนทิมันโตชุติมนโววนาวันโตยาสีโนโมธามาภิกขมมภิกุนันสมิติถิวนาอาทาคูสัพูเทวาชรามาคิสิกาเรวะ อิทธกาจจาโลชาจาอุมาภุพาเนภเสโนวรนาสาธรรมาจาอัตตาจาอเนเชกาสุรยะดุจิราอาคูอาคูวาสวานิเสโนทัศเดสาธากายาสัพเพนตวินโนอิทิมโตชุติมโตวนามันโตเัเสโนโมธรรมาภิกขมุงภิกขุนาสัมิเตวันมหา สมานามหาสมานามนุษสามนุมสุตมาคิปปะุสิกาอาคูอคูมโนปทุสิกาอาธาคูขรโยเทวาเยจารดหิตาวาสินโนปะรคามาหาปะราคาอาคูเทวาเดัสิโนเถเสิเดสาทากายาสัพเพนัตตวณิโนที่มันโต,าานต,นนตชุดีมันโตนะวันโตเดัสินโนโมทามาพิขกขโมพิกขุานาัสสมมิติงวานาง สุคางรุมหาลุนาอาคูเวขาณัสาสหโอทาตตาคายะปโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามัตตาหราคชานวิสกขาจารัสีโนทันยังอาคาปัญโนยุทิสาพิวัสติจิเจเสเดสาทากายาสัพเพนตวนิโนอิเทมโตชุติมัโตวนาวันโตวิสีโนโมทมาภิกขโมภิกุณันสมาติณวะนังเขมยานุสตายามากัตถกาจารัสีโนสัมพิทการะมาสิทธาชุตินามาจอาสวะ นิมานาอัตโนอาคูทาคูปะเมิตาทศเดสาธายาสเภะาตอนนี้หนยที่มันโตชุดิมันโตนาวันโตยจาิโนโมทามาพิกขโมภิกุณาสสมมิติวะนังสัตเถเตเทวานิกายาสเพ อ่าตอนนี้นนท์นมันวะเยวะคันชุงเยจนันเดศิชาสหาปับุธาชาัดเทมาคีรงังคูขัตินนัมนาสวะทักเคมุขตะดังนาคังจตวรรษอสิตาติธรรมสุภามาปะมัโตจะพุทธาธิมาโตสาสนังกมโมเดโจสจัสมุปาคาสมาติงวะนังทัสสะภามโลกนาหมาปมาป,มาปิรินทติปปันโนชุติมันโทมารกาโยทัสสิโสทเสถาอิสระอาคูปันเจกวาสัสิปันเจกวะ สวัตติโนเตสันจามาชัชโตอาคาหาติโตปริวาริโตเดจาศเพปิกันเตสินเทเทเวสพัมมาเกราเสนาพิฆามิปันสักณาสามันทิยังเอธากณาทพันธะทารเขนาพันธะมุตโบกสำนตาปริวาริธามาโบมุจจาโกจินาอิติตธามาเซโนกันหาเซนังอัปเปสีปานิณัฐรามาหจารสรังกถาะเพระวังยถาปุสโกเมโขเดนโตสวิชุโก ทาโสปจุพาวัตติสังกุตุกสยังวัสสีตัณจาัพพังอภินัยยะอภะกิธรมะจักขุมารัตโทมีสัทธาสาวกีสัตตเนรัตเทราลัสนาภิกขันตาเตชจจาภิกขุเทจาอัตตาปะมังโคลงสตวาปุสธะสาสนาวิทารคิปักขมมุเนสังโนมิกขิโยงสัพเพิยชิตาสังขมาแพทิตายสุโนโมทันติสัพพุเตหิสาวกัติชันเนสุตติ